เอาเรียบร้อยเลย สวัสดีครับอยู่กับดัมซิ่งเมืองบุรีรัมย์เอาแล้ว ตัวแรงเกมจ้อย มันเป็นหลุมเก่าอ่ะ อู้มิดล้อเลยใครขโมยล้อไปนี่ล้อหายเลย ลูกพี่ขโมยล้อวะฮะ พี่โบกใช่ไหมเมื่อกี้นี่ เอาเขาเขาละทีมกัน <laughs> โอ้ กำ นี่นี่ ตรงนี้นี่แข็งนี่ ตกตรงนั้นมันหลุมเก่าเนาะ นั่นมันหลุมเก่า ตักนี่หนอกก่อนนะ <laughs> ตักนี่หนอกก่อนมันหนักเกิน เอาพี่เราออกมา โอ้กำ <laughs> โอ้ยว่าจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะวันนี้น่ะ เอาเอาจากไหน หิ้วตูดขึ้นบ่ มันจะขึ้นบ่ ฮะ ผู้ดินเต็มกล่องเลยอ่ะ เอ้ย โอ้ยไม่โคกระดก โอ้ขึ้นเสยไป มา มามา โอ้ แน่นอนแน่นอน
เปิดหัวโดนเลย โชว์กล้ามดัก
โอ้ยดอ
กล้ามดัก
หลุมหลุมมึงเลือกอ่ะ
วางยาไว้นี่
เอาแล้วกันสนุกแล้วทีเดียว ยับเลย อ่ะเดินหน้าไปก่อนเนาะ เดินหน้าก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ชูทำหลุมที่เทใหม่นะ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดดันแมคโคร ให้เตรียมพร้อมดีๆก่อนมันจะได้สะดวก อาจจะช้าหน่อยนะ โอ้ซอยเดียววิ่งสองทีมเลย ไปแล้วตัวแปรด อ่า อ่า ไปโบกตกหลุมเลยโบกลงหลุมไปเลย ไปไป โอ้พ่อพ่อ อายก เฮ้ยขาตั๊กแตนคือเป็นทรงเนี่ย เฮ้ย นี่ขาตั๊กแตนทรงไหนนี่
จำโคราช
ฮะ
จำโคราช
บ้า
จำโคราชใหญ่อย่างนี้แหละ
โอ้ไม่เคยเห็นหนู ดำโคราช อ๋อ ไอ้ยะแปลกดีเนอะ
ได้อยู่
ส่วนมากจะอยู่กับอะไรนะฟูโซ่อ๋อ แล้วมันดำหงายเหมือนกันไหมถ้าถ้ามันหงายไหม
เมื่อกี้ไม่ได้กดสวิตช์มันก็ตัดเองครับ
เป็นหรออ๋อมันตัดของมันเลยอัตโนมัติเลย อ๋อเอาเขาท่าดีเนาะเพิ่งเห็น ไปลง เอ้ย ไปทางนู้น ไป หกล้อหกล้อให้เทค โอ้ไฟนิ่มๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้เราเส้นทางนิดหน่อยอ่าโอ้ โอ้แรงจัด โอ้ โอ้มีของในคันนี้เนี่ยกู้ยางนะ ห้าสิบเก้าจุดห้าเนี่ย ไปแล้ว โอ้ย โอ้ โห อู้ ฝาท้ายไม่เปิดนี่ยกล้อไหมนี่ เอ้ย โอ้การส่งเนี่ย <laughs> โอ้กระป๋องหยอดหัวเท่ดี แน่นอนแน่นอน โอ้ อ่ะ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวผมเทดินก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ